ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของรถเล็กอีกครั้งหนึ่งครับกับเจ้าทัสคานี่นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวบรรยากาศติดชายทะเลนะครับแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับก็มาดูกันว่ารถเล็กๆแบบนี้จะพาไปเที่ยวได้ไกลแค่ไหนเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการเกาะหมวกเที่ยวนะครับ ในทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องทัสคานี่นะครับ เดี๋ยวไปเดินทางกันเส้นทาง คลองโคนนะครับ แล้วก็พาน้องทัสคานี่เนี่ยไปเที่ยวดูนาเกลือนะครับ แล้วก็เอาไปถ่ายรูปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ เพราะว่าอะไร วันนี้เป็นวันที่ถือว่าโชคดีมากมันเหมือนว่ามันเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ ท้องฟ้าวันนี้นะครับ ไม่ร้อนมากนะ แดดแบบผุบๆแบบนี้นะ โอกาสดีแบบนี้อย่าได้พลาดนะครับเอารถออกไปขี่ท่องเที่ยวกันนะครับ ก็ในการเดินทางในทริปนี้ของผมนะครับ ก็จะเตรียมรถนิดนึงเพราะว่าทริปนี้เราจะขับจากราชบุรีนะครับ เข้าไปทางเพชรบุรีแล้วก็เลาะริมหาดนะครับ ซึ่งแถวนั้นค่อนข้างไกลด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอฝนระหว่างทางหรือเปล่านะครับอ่ะก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็เช็ครถให้มันพร้อมนะครับสำหรับทัสคานี่ผมเนี่ยก็ได้เช็ค oil เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้ารถนะครับมันออกทริปเนี่ยถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจอดทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ย ยกออกมาเนี่ยดู ตัวที่เป็นเข็มวัดน้ำมันเนี่ยก็ควรจะให้มันเต็มนะครับ เพราะว่าถ้ารถจอดค้างคืนเนี่ยหมายถึงว่าน้ำมันที่มันอยู่ในวงเครื่องทั้งหมดเนี่ยมันได้หยดลงมากองที่ตัวกระบะด้านล่างแล้วนะครับ ก็ถ้ามันลงมาแล้วมันเต็มก็ถือว่าโอเค แต่ถ้ายกออกมาแล้วมันเหลือไม่ถึงครึ่ง หรือว่ามันหลุกติดแค่ปลายๆของตัว ไม้วัดระดับเนี่ยผมเชื่อว่าน้ำมันเครื่องเริ่มหายแล้วอย่าลืมเช็คกันด้วยนะครับ เพราะว่าน้องทัสคานี่เองรถมันเป็นรถแบบ แบบไม่ได้มีหม้อน้ำนะครับ โอกาสที่ห้องเครื่องมันร้อนค่อนข้างเยอะเนี่ยน้ำมันมันจะระเหยบ้างเนี่ยก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นได้นะครับอย่างของผมนี่ อันนี้รถขี่มาแล้วนะครับ นี่รถขี่มาแล้ว น้ำมันเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ก็ โอเคเลยอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับรถที่เกณฑ์ที่เขาติดปลายไม้แบบนี้ถือว่ารถค่อนข้างที่จะลุยได้นะครับ อย่าลืมนะสำคัญเลยนะครับ4จังหวะนะเครื่องยนต์4จังหวะเนี่ยหัวใจมันคือน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆเช็ครถนะครับ ก่อนออกเดินทางด้วย เพราะว่า ถ้าเราไม่เช็คมันนี่โอกาสที่เครื่องจะมีปัญหาความร้อนสะสมเนี่ยต้องระวังด้วยเพราะรถมันเป็นรถเล็กนะครับ แล้วก็หม้อน้ำมันไม่มีด้วยนะ ก็เตือนๆกันไว้นะสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ GPX Tuscany เหมือนกันนะครับ และนี้ก็คือกระเป๋านะ อันนี้ลงแอบไปลงในเพจ ห <laughs> ลายรอบแล้วนะครับ ก็เก๋ดีนะครับ มันเป็นกระเป๋าที่ถือว่าออกแบบแบบห้อยง่ายๆนะสองข้างนะครับ แล้วก็พกพวกใส่โทรศัพท์ใส่อุปกรณ์เครื่องชาร์จอะไรในนี้ก็สำรองได้ โอเค โม้มาเยอะแล้วเดี๋ยวเตรียมออกเดินทางกับน้องทัสคานี่กับในเส้นทางความสวยงามของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็พาเลาะริมทะเลดูภาพความสวยงามคิดว่าน่าจะเป็นคลิปส่งท้าย ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่หน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับโอเคเกาะหมวกเที่ยวไปด้วยกันในทริปนี้คิดว่าน่าจะ ชอบกันนะครับโอเค
สำหรับวันนี้ในการเดินทางนะครับผมเลือกเส้นทางราชบุรีไปทางสมุทรสงครามนะครับโดยผ่านถนนตรงนี้เรียกว่าวัดเพลงนะครับวัดเพลงต้องบอกเลยว่าเป็นถนนดีมากๆนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจของเพื่อนๆที่เป็นนักปั่นจักรยานเลยนะเพราะมีไหล่ถนนที่กว้างนะครับแล้วก็เส้นทางร่มรื่นเป็นบรรยากาศสไตล์บ้านสวนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรูทที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับใครที่ชื่นชอบสายชิลบรรยากาศธรรมชาติแนะนำที่นี่เลยครับ แล้ววันนี้เรามากับเจ้าทัสคานี่นะครับก็ทำความเร็วได้เป็นที่น่าพอใจนะครับแล้วก็สามารถ control ได้ง่ายนะครับในการเข้าโค้งนะครับอยากจะหยุดตรงไหนอยากจะจอดตรงไหนแวะตรงไหนทำได้ง่ายมากๆเลยครับ
คันนาตัวนี้สวยมากเลยครับทุกคนนี่ผมอยู่แถว ปากทางจะออกพระราม2นะครับดูดิโอ้ เขียวปื๊ดเลยคือตอนนี้มันเข้าหน้าฝนแล้วนะน้ำมันก็ออกมาสวยอะ แล้วเมื่อกี้ขับย้อนมาจากด้านขวามือนะครับมันสวยมากเลยตรงนี้เป็นทางเข้าแบบ คลาสสิกมากๆเลยเดี๋ยวถ่ายสักช็อตหนึ่งนะเดี๋ยวจะใช้ ไลก้าหมดเลยนะผมจะจำลองไลก้าตัวที่เป็น ไลก้าคลาสสิก M นะครับ ชัวหนึ่งรูปนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองถ่ายวิวบริเวณนี้แล้วเดี๋ยวลองชมภาพ ทัสคานี่กับ ฉากสวยๆแบบนี้นะครับโอเค
และนี่ต้องบอกนะครับว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ขับรถเล็กขึ้นบนถนนพระราม2เลยนะวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าทัสคานี่นี่ตอนแรกก็กลัวอยู่นะครับว่าเราเป็นรถเล็กนะครับก็จะขึ้นทางใหญ่ค่อนข้างอันตรายนะครับดูสิเราเจอรถคอกนะครับสีเดียวกับเราเลยนะครับก็ต้องตีคู่กันนิดหน่อยนะก็เก็บคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับพี่เขาก็ขับเล่นด้วยนะบรรยากาศดีมากๆเลยครับผม
โอ้วันนี้อากาศดีครับรอดครับผมรอดฝนนะ แล้วก็ไม่ร้อนมากนะโชคดีเลยอะ คือถ้ามาวันที่เป็นแดดปกตินี่เราคงสุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ซ้ายมือนี่ก็เริ่มเป็นแบบว่าเป็นบ่อเก็บน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูแล้วใครยังไม่เคยมาเห็น นาเกลือที่นี่นะครับสวยอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายรูปออกมาเป็นไงบ้างนะครับ ถนนตรงนี้ทำไว้ดีมากนะเพราะว่าเขาก็เป็นถนนโครงการแบบ วิ่งท่องเที่ยวเลียบริมฝั่ง ชายหาดนะครับ แต่ตอนนู้นไม่แน่ใจว่าน้องน้ำฝนมารอหรือยัง เหมือนเมฆรวมตัวอยู่เหมือนกันนะ รถมันไม่ได้ติดมากนะครับแต่ว่ารถใหญ่วิ่งนะครับ รถเล็กๆมันก็เลยต้องชะลอต่อแถวกันนะ เพราะถนนตรงนี้มันก็เป็นถนนสวนกัน2เลนนะครับ แล้วก็มีผ่านคลองเป็นช่วงๆแบบนี้ครับมันก็จะกระดึกกระดักกระดึกกระดักนะครับ แต่เรามอไซค์รถเล็กเนี่ยเราก็รอดอยู่แล้วนะเพราะว่า เราก็วิ่งผ่านสบายนะครับ รถไม่เยอะครับขับชิวๆครับซีนิก มันจะเหมือนกับที่พวกทางใต้ทั้งหมดเลยนะที่เป็นถนนติดเลียบฝั่งนะมันจะใช้คำว่าเลียบฝั่งเรียกว่า scenic view นะ ใครที่แบบอยากขับรถมาชิลๆกับแฟนมามอไซค์ก็ได้รถยนต์ก็ได้นะครับ ก็ ลองแวะเวียนมานะครับเส้นคลองโคนนะ นี่ผมก็ไม่ได้เข้ามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ เดี๋ยวอยากพาไปถ่ายรูปตรง มันเป็นสะพาน ข้ามแบบ ข้างล่างมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรปากแม่น้ำนะครับแล้วก็ ที่มันน้ำจาก สมุทรสงครามเนี่ยมันจะไหลลง ทะเลไปนะครับก็เดี๋ยวเรารถ ไปจอดถ่ายรูปตรงนั้นกันดีกว่านะครับน่าจะสวยอยู่นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่วันนี้ แดดมันไม่แรงไงก็เลยแบบเฮ้ยรีบมาดีกว่านะครับ แล้วก็แถวนี้ก็จะมีร้านอาหารที่เป็นอาหารทะเลสดเยอะมากนะ หลายร้านที่กินส่วนใหญ่ 85% อร่อยนะ เพราะส่วนใหญ่จะรสชาติแบบอาหารทะเลมันอร่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็ที่นี่ก็ทำแบบ สไตล์แบบชาวบ้านชาวบ้านที่นี่นะรสชาติก็ แบบมาตรฐานนะครับประมาณ 80% น่ะคืออร่อยเกือบทุกร้านอ่ะถ้าเกิดใครไปโดนร้านบ้านเกินแบบบ้านๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยไม่อร่อย ก็ซวยไปนะครับ <laughs> แต่ส่วนใหญ่ผมก็มากินที่นี่ก็ค่อนข้างจะอร่อยทุกๆร้านเลยนะครับ โอ้ยแต่พอรถเล็กมันก็ขับชิลเหมือนกันนะมันไม่ต้อง acting มากนะเพราะว่า บางทีตอนขับคันใหญ่ๆเนี่ยเวลาเราถึงโค้งอะไรเงี้ยเราต้องชะลอนิดนึงแล้วก็ เหวี่ยงน้ำหนักอะไรเงี้ยแต่พอรถเล็กมันก็เหมือนเรา ขับอะไรสบายๆนะครับแล้วก็นั่งชมวิวไปด้วยนะ แล้วเจ้าทัสคานี่นี่ข้อดีอย่างคือ torque มันดีนะ ออกตัวมันแรงบิดออกตัวมันเติม ขึ้นได้ง่ายอ่ะผมรู้สึกว่าผม happy ตรงนี้แหละ เนี่ยอย่างโค้งเนี้ยโค้งนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับเนี่ย วืบสบายๆเลยฟึบแล้วเติมเติมฟึบดู บ้านด้านล่างนะครับอุ้ยมีต้นโพ ต้นโพไม่ขึ้นขอขึ้นครับต้นโพเอ้ยต้นโพขอ ตรงนี้อยู่ตรง วัดนะครับสะพานวชิรกิจโกศลนะครับ โอ้ นี่ครับตรงนี้เราเริ่มเห็นฝั่งที่เป็น ปากอ่าวแล้วนะครับนี่ แต่ว่าวิวเรา มีแต่ <laughs> สายไฟนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านชาวบ้านนะที่เขาแบบว่าทำอาชีพประมงเลยนะเพราะแบบมีท่าเรือมี แบบว่าเหมือนจุดที่เขาแบบรับแบบแยกปลาอะไรเงี้ยฝั่งนี้เป็นวัดนะครับนี่สะพานวชิรกิจโกศลนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะครับ นี่มีเรือกำลังมาด้วย ดูสิ ชื่อแล้วพี่เขานั่งเรือพัน <laughs> ปลาเห็นด้วยอึ๊บ พัว เหมือนจะเบอร์ครับเหมือนจะเบอร์ เหมือนจะเบอร์ <laughs> โอ้ภาพเบอร์ก็เซ็ง นะครับโอเคเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพสะพานวชิรกิจโกศลนะครับก็เดี๋ยวติดกับน้องทัสคานี่หน่อยนะสักซีนหนึ่งนะครับจอดแวะไปเรื่อยนะทริปนี้เรื่อยๆไม่รีบนะครับ โอเค ที่จะออกปากน้ำนะครับและนี่ข้างหน้าก็คือสะพาน ข้ามคลองนะครับที่จะออกสู่ปากอ่าวนะครับเดี๋ยวเราจะ แวะขึ้นไปถ่ายรูปเล่นด้านบนกันนะครับ นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีจุดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยชมวังวานเนี่ยปลาวานด้วยนะ <laughs> นี่สะพานนี้ครับทีนี้พอเรามีรถน้อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะขึ้นมา สะดวกดีนะจะขึ้นมาถ่ายรูปอะไรอย่างงี้มันก็ไม่ได้ลำบากมากนะครับนี่ครับผมซ้ายมือ ว้าว ไม่ได้มานานเหมือนกันครับฝั่งขวานี่เป็นแบบชุมชนนะครับ โอเค สะพานเฉลิมพระเกียรตินี่แหละ ว้าว โหไม่ได้มานานครับทุกคนสวยไหม ว้าว เรือกำลังไปครับ พวกฮาร์เลย์นะครับนี่แก๊งฮาร์เลย์ครับผมเท่มาก โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บภาพตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะใช้ แอปเหมือนเดิมนะครับก็จะผสมกันระหว่างคนนี้น่าจะเป็น Classic M กับ Classic M Black นะครับเพราะว่า ขาวดำก็น่าจะสวยอยู่ซีนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูภาพสวยๆกันในซีนนี้กันครับโอเคนะครับ โอ้โหแล้ววันนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นวันที่โชคดีมากๆนะที่ผมได้มีโอกาสฟลุกนะครับมาเห็นพี่ๆเขากำลังทำนาเกลือกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เขามีการประกาศว่าจะเข้าสู่ช่วงมรสุมมีพายุเข้าเนี่ย
อ๋อช่วงนี้มัน จะเข้าหน้าฝนแล้วใช่ไหมฝนทำได้ไหม
เขาก็เลยให้ชาวบ้านนะครับก็คือมาทำนาเกลือนะเพราะถ้าฝนตกเมื่อไหร่เนี่ยนาเกลือมันก็ทำนาไม่ได้นะเพราะน้ำมันลงเยอะนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เราโชคดีที่จะได้มาเดินดูวิถีชีวิตชาวบ้านแล้วก็ได้สแนปภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆในเพจด้วยนะลองดูบรรยากาศของการเก็บภาพแล้วก็การทำนาเกลือของพี่ๆที่นี่กันนะครับ
ก็คือต้องหน้านี้แหละใช่ไหม ผมจะมาดูเก็บภาพนะเดี๋ยวเราจะลองถ่าย ดูบรรยากาศของพี่เขากำลังเก็บเกลือนะก็คือช่วงนี้เขาจะประกาศว่าเดี๋ยวพายุจะเข้าอีกวัน2วัน3วันเนี่ย ในสัปดาห์นี้เขาก็เลยต้องรีบมาเก็บเคลียร์เกลือกันให้ได้ก่อนนะครับเราดู ซีนที่เราเก็บภาพจากโอโลกันนะเดี๋ยวใช้เป็น สลับระหว่าง M Black กับ Classic M นะครับ ซูมนิดนึงนะครับเพราะว่าระยะไกลนะ จะเป็นคลาสสิกก่อนนะจะได้ภาพสีไปก่อนนะครับ
อันนี้เรียกยุ้งฉางนะ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ทรายเอ้ยไม่ใช่ทรายนะอันนี้เป็นเกลือหมดเลยนะครับ โอ้มันร้อนขนาดนี้ <laughs> นี่แล้วเมื่อกี้ถามป้าคือเขาจะนับเป็นแถวแถวนะแถวใครแถวมันแถวละกี่คนแล้วก็ มาคิดค่าแรงรวมกันนะครับ โอ้ร้อนใช้ได้เลย <laughs> ร้อนมากครับ
ร้อนมาก ร้อนมาก
โอ้ร้อนจีอ๋อเสร็จแล้วครับอันนี้
เสร็จแล้วจ้า
อ๋อ
บ้านแล้วจ้า
กลับบ้านแล้วพักแล้ว โอ้แดด
เดี๋ยวบ่าย 3มาใหม่จ้า
<laughs> อ๋อก็ทางที่เดิมเนี่ยครับ
นู่นครับ
อ๋อบ่อนู้นเดี๋ยวรอให้มันแห้งอีกหน่อยนึง
มันขึ้นบ่ายโมง
อ๋อ
เดี๋ยวแม่แรงขนาด
อ๋อ ก็เหมือนเจ้าของที่เขาก็มาแบ่งแล้วก็มาเราก็มาช่วยกันอ๋อ
มันเดินคน
โชคดีครับได้หลายๆเที่ยว <laughs> ครับผม
โอ้ ถ่ายก็ได้แต่มันพี่แล้วถ่ายหน่อยเดียวร้อนหน่อยเดียวเดี๋ยวก็ได้เงินเลยเยอะแล้ว
<laughs> ครับผม
เดี๋ยว ร้อน
<laughs> เอาโทษ <laughs> โทษครับ
ก็ตรงจุดนี้นะครับผมก็จะ snap โดยใช้กล้องมือถือนะครับเป็นหลักนะครับ ซึ่งปรากฏว่าถ่ายไปสักพักหนึ่งนะครับ มือถือมันมีอาการ overheat นะครับ ก็คือ มันขึ้นข้อความว่าให้เราหยุดใช้โทรศัพท์ก่อนนะครับ เพราะให้อุณหภูมิมันลดลงนะ ก็บางภาพนะก็จะมีการสลับโดยเราใช้ GoPro ถ่ายด้วยนะครับ แล้วก็สลับโดยที่ผมก็เอาไฟล์จากกล้อง GoPro นะ ถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็โยนเข้ามาในมือถือ แล้วก็ใช้แอป Oro เนี่ยสามารถที่จะแปลงภาพออกมาให้ได้โทนใกล้เคียงกับที่เราถ่ายมาในชุดก็ได้ หรือว่าบางรูปเราก็ไป process เป็นสีที่แตกต่างไปเลยนะ ก็จะได้ feeling ของภาพที่แตกต่างกันนะครับ เพราะซีนที่พี่ๆเขาทำงานเนี่ยมันบอกเลยว่ามันได้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่มันแบบเฮ้ยอินไปกับชาวบ้านที่นี่เหมือนกันนะ งานค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่เขาก็บอกว่าเหนื่อยป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บแล้วก็ได้เงินแล้ว ก็เป็นวิถีชาวบ้านของเขานะครับ
โอเคครับก็ลาไปด้วยปากอ่าวบางตะบูนนะครับ ก็มาเก็บภาพสวยๆคิดว่าเพื่อนๆที่ชอบถ่ายภาพแล้วก็ท่องเที่ยวด้วยรถเล็ก แล้วก็ในจุดที่เรียกว่าแบบมันไม่ได้ไกลบ้านแล้วก็ไม่ได้ไกลกรุงเทพมากก็สถานที่แห่งนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งจุดที่ หลายคนน่าจะชื่นชอบนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ฝากไว้นะครับ ก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นอ่าวนะครับ ออกไปทะเลแล้วนะครับ ตรงนู้นโอ้รถเยอะมากเลย <laughs> นะครับ ก็จะเห็นวิวอย่างที่ผมบอกนะ ก็จะเป็นวิวแบบว่าบ้านพักของชาวประมงที่อยู่บนเป็นเหมือน กระต๊อบขึ้นมากลางน้ำนะตรงนั้นเขาก็จะใช้เอาไว้แบบว่าพักปลาหรือไม่ก็พักร้อนช่วงกลางวันนะครับ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่เป็นชุมชนริมน้ำส่วนใหญ่ตอนนี้ก็กลายเป็นโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารทะเล ซึ่งอร่อยมากนะ หลายร้านซึ่งที่ผมบอกเลย 80% นี้อร่อยเกือบทุกร้านเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะทิ้งภาพความสวยงามนะครับของอ่าวบางตะบูนนะครับ แล้วก็วิวทะเลสวยๆ แล้วก็น้องทัสคานี่นะครับบอกว่าใครหลายๆคนที่ชอบน้องแล้วก็ชื่นชอบการเดินทางแบบรถเล็กๆ แบบนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะประทับใจกับทุกๆคนนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งภาพ ทัสคานี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ตัดไปที่วิวของ อ่าวบางตะบูนโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อไป